สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมไป ผสมเกสรสละอินโดกันนะครับ เมื่อเช้าลองเดินดู เห็นมีเกสรตัวเมียนะครับดอกตัวเมียเริ่มบานแล้วนะครับ ตัวผู้ก็ บานแล้วก็มีก็คือ จังหวะที่ดอกตัวผู้ตัวเมียบานเนี่ยนะครับ ตรงกันพอดีท่านผู้ชมก็เลยวันนี้จะไปผสมเกสรสละอินโดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ จะทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราไปดู ลักษณะของ ดอกสละอินโดที่เป็นดอกตัวเมียนะครับว่า ลักษณะของดอกตัวเมีย จะเป็นยังไงนะครับเวลาที่ดอก บานเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ มาดูกัน ดูที่ต้นนี้แหละครับเมื่อเช้ามาดูเริ่มเห็นดอกบานแล้ว อันนี้ที่ผสมไปแล้วนะครับนี่ ติดลูกแล้วนะครับติดลูกแล้ว ลูกสีน้ำตาลเนี่ยเริ่มติดลูกแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ ไม่ได้ผสม เพราะว่า ช่วงที่ดอกตัวเมียบานเนี่ยไม่มีเกสรตัวผู้นะครับเกสรตัวผู้ไม่บานก็เลยต้อง ทิ้งไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูที่ดอกตัวเมียบาน ที่พร้อมผสมนี่แหละครับ ดอกจะบานสีแดงแบบนี้แหละครับ จริงๆก็ ยังมี ช่ออื่นด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ ข้างในเนี่ยยังบานไม่เต็มที่นะครับเริ่มเริ่มที่จะ แตกมานิดหน่อยแต่ว่า เดี๋ยววันนี้จะผสม ช่อนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ดอกของสละอินโดเนี่ยก็จะเป็น ช่อออกมาแทงมาแล้วก็จะมีหลายช่อนะครับในสายสายหนึ่งเนี่ยจะมีหลายช่อ เนี่ยอันนี้ก็เริ่มที่จะ เห็นสีแดงๆหน่อยๆแล้วครับ เนี่ยจะเป็นดอกตัวเมีย นี่คือดอกตัวเมียนะครับ เริ่ม ผลิ แตกบานออกมาสี ออกแดงๆแล้วเดี๋ยวเราไปหา เกสรตัวผู้ดอกตัวผู้กันท่านผู้ชมเอามาผสม นะครับ มาดูดอกตัวผู้กันนะครับ นี่ ดอกตัวผู้ต้นนี้ นะครับ นี่ครับที่เห็นเหลืองๆนี่ก็คือ ดอกตัวผู้ ละอองตัวผู้นะครับเกสรตัวผู้ที่พร้อมผสมนะครับจะมีสีเหลืองๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยสีเหลืองๆ ที่เห็นเนี่ย สามารถนำไปผสมได้ ลักษณะก็ยังไม่ ไม่บานเต็มที่นะครับแต่มีละอองเกสรแล้วก็สามารถผสมได้ เดี๋ยวเราจะ แยกเอา เกสรตัวผู้ออกไปนะครับให้ผสม ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า สละอินโดเนี่ยหนามแหลมคมมากครับ แหลมคมมากเลยล่ะ ชนิดที่ถ้าได้ทิ่มแล้วก็ หนามนี่หักคามือเลยแหละครับ หักคามือเลย ระวังก็มีโดนบ้างเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ ละอองก็จะหลุดลง วิวเลยครับละอองตัวผู้ นี่ครับ ตัดออกมาอย่างนี้เลยครับ สีเหลืองๆนี่แหละครับคือ ละอองเกสรของตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเราไป เอาไปผสมกับ ดอกตัวเมียนะครับ ผสมกับเกสรตัวเมีย ไปกันเลยครับ นี่นะครับดูเปรียบเทียบ ระหว่าง เกสรตัวเมียกับตัวผู้นี่ตัวผู้นะครับ ลักษณะ นี่คือดอกตัวเมียก็จะเป็นบานๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาผสมเกสรกันครับ แต่ง บริเวณรอบๆเกสรสมัยครับ หนามแหลมมาก อันตรายครับ จะมีหลายช่ออยู่นะครับ เนี่ย มีหลายช่ออยู่ แต่ว่ายังไม่บานทั้งหมด ก็ต้องผสม ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มบานแล้วครับ แต่บานไม่พร้อมกัน แล้วก็จะทยอยสม ทยอยผสมไปเรื่อยๆครับ ยังบานไม่หมดครับ เกสรตัวผู้ครับ ไม่ยากเลยครับวิธีผสมเกสรสละอินโดเนี่ยนะครับ เราเกสรตัวผู้เนี่ย ทาไปถูไปบริเวณ ดอกของตัวเมียได้เลยนะครับ ละอองสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ เคาะใส่ก็ได้ แล้วแต่เราถนัด นะครับ แล้วก็ก็จะเอา ตัวละออง ตัวเกสรตัวผู้เนี่ยนะครับ ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ทิ้งไว้ตรงนี้เลย สังเกตเห็นละอองปลิว ออกมานะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้ ทิ้งเอาไว้อย่างนี้แหละครับผสมแค่นี้เอง ไม่ยากแต่ที่ยากคือต้องระวังเรื่องหนามนี่แหละครับ เพราะหนามแหลมมาก หนามจะแหลมคมกว่า อินทผลัมนะครับ ความยากง่ายก็อยู่ตรงหนามนี่นะครับต้องระวัง อันตรายจากหนาม เนี่ยอันนี้จะไม่ได้ผสมก็จะเหี่ยวไปนะครับ เพราะว่าจังหวะที่ ดอกตัวเมียบานเนี่ย ไม่มีไม่มีดอกตัวผู้มาผสมนะครับก็จะแห้งเหี่ยวไปนะครับ ก็แค่นี้แหละครับเสร็จแล้วสำหรับการผสมเกสร สละอินโดนะครับทำง่ายๆผสมง่ายๆนะครับ ก็ยังมี อีกหลายช่อเลยครับเพิ่งจะออกแหลมขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเป็นดอกนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ เนี่ย รอที่จะ ผสมเกสรครั้งต่อไปนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ผสมไปยัง เพิ่งจะผสมติดนะครับ ผสมไปยังไม่นาน เพิ่งจะผสมติดเพราะว่าเพิ่งมีเกสรตัวผู้ผสมนะครับ รู้สึกจะเป็น ช่อแรกของของต้นนี้แหละครับที่ผสมติด นอกนั้นก็ไม่ได้ผสมนี่ครับ ไม่ได้ผสม ไม่มีเกสร ก็ง่ายๆครับผสมเกสร สละอินโด และนั่นก็คือ ขั้นตอนแล้วก็วิธีการที่จะ ผสมเกสรสละอินโดครับท่านผู้ชม ในสวนเนี่ยจะมีไม้ผลที่มีหนามเยอะนะครับ ยิ่งมีหนามยิ่งอร่อยท่านผู้ชมสละอินโดเนี่ยถ้าใครได้ทานเนี่ยนะครับ ก็จะ รู้ว่ารสชาติของสละอินโดเนี่ย จะอร่อย ก็คือ เนื้อของสละอินโดเนี่ยนะครับจะกรอบ แล้วก็มีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสหวานนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ นะครับสำหรับสละอินโด ก็ลอง หามาทานดูนะครับ เดี๋ยวมาคอยติดตามกันในคลิปต่อๆไปแล้วครับว่า เราจะทำอะไรบ้างในสวนสละอินโด ที่เรา ทดลองปลูก จะบอกว่าเป็นสวนแรกเลยก็ได้นะครับในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับ คลิปหน้าจะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืม กดกระดิ่งด้วยครับจะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเข้ามาครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ